สวัสดีครับ อันนี้จะเป็นงานการบ้านที่จะคิดเองนะครับ คิดชิ้นที่สาม บทที่สามนะครับ เปิด SolidWorks ขึ้นมาครับ New ครับ Part ชิ้นนี้จะทำเป็นที่ทับกระดาษนะครับ <coughs> มาเลยครับ Sketch ครับผม เลือกวงกลมนะครับ เลือกจาก Top Plane นะครับ มาวาดเลยนะครับ วงกลมจาก Origin ที่ทับกระดาษนะครับ ก็ อาร์ ห้าสิบ นะครับ ติ๊กถูกครับ จากนั้น Smart Dimension ขนาดร้อยนะครับ ถูกต้อง ถูกนะครับผม Extrude นะครับ ดึงขึ้นมาครับ เป็นระยะ ยี่สิบ นะครับ ติ๊กถูกครับผม จากนั้นนะครับ มาดูที่ Top Plane อีกครับ เราจะสเก็ตอีกรอบนะครับ ใช้ Circle นะครับ วงกลมเหมือนเดิมครับ กำหนด R ครับ <coughs> R เล็กลงนิดนึงครับ สี่สิบ ครับ ติ๊กถูกครับ จากนั้นใช้คำสั่ง extrude นะครับ ดึงขึ้นมาครับ เป็นระยะ สี่สิบ ครับผม จากนั้นใกล้เป็นรูปเป็นร่างแล้วนะครับ เราก็มา fillet ครับผม เลือก fillet นะฮะ ห้าครับ ห้า มิล <coughs> ด้านล่างด้วยนะครับ fillet ครับผม ห้า เท่ากันครับ ส่วนนี้นะฮะ fillet เป็นระยะ สาม นะครับ ติ๊กถูกครับผม ก็จะได้แล้วนะครับ รูปร่างของที่ทับกระดาษที่สวยงามครับ